รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลาย แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081-400-0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอกชัยอบเชยครับ
เต๋าอัมพพรค่ะ
นี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับและทุกเทปของรายการตามรอยเพลงเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิม
สัปดาห์นี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินท่านใดคะ
สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเจ้าของงานเพลงฝนเดือน6 สงกรานต์บ้านนาไอดินกลิ่นสาวขนมจีนน้ำยามอนซ่อนผ้า
อืม โอ้โห
และยังเป็นเจ้าของรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานปี 2514 จากเพลงฝนเดือน 6 ด้วยคุณพ่อรุ่งเพชร แหลมสิงห์
โอ้โห น่าสนใจและน่าติดตามมากๆเลยค่ะ
จะน่าสนใจและน่าติดตามขนาดไหนไปชมตัวอย่างรายการวันนี้กันก่อนครับตอนนั้นมีชื่อไหมฮะคนรู้จักเราที่เป็นนักร้องเนี่ยชื่อว่าอะไร
โอ้ย เฮ้ยไอ้จระกามาแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้จระกา
ไอ้ชลคา
พอเดินผ่านแล้วเฮ้ยจระกาว่าเนี่ย
อ่า
พอไปให้ดูพับ
อืม
รุ่งเพชร แหลมสิงห์
อ้าว
อ้าวถูก
อ้าว
อ้าวทำไมไม่ใช่แหลมต้นแล้วครูวะเดี๋ยวท่านชอบทำนี้นะเดี๋ยว
ครับ อ่าฮะ เพลงนี้เป็นยังไงฮะกระแสหลังจากที่บันทึกเสียงตัดแผ่นแล้ว
โอ้โห ระเบิดเถิดเทิงเลยเหมือนกันทีนี้ขายดีมาก
อ่าฮะ ครับ
พอไล่กับฝนหกละไล่กัน
อืม
อยู่กันมา45 ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห 45 ปีแล้ว
โอ้โห
45 ปี
ครับ
ยังไงรู้ไหม
ฮะ
ลูกชายสอง
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ กบมันก็ร้อง
เป็นอย่างไรบ้างครับได้รับชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วนะฮะเข้มข้นทีเดียว นะครับและวันนี้เรานั่งอยู่กับเจ้าของงานเพลงดังนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนเดือน6น้ำลงเดือนยี่หรือว่าจะเป็นสงกรานต์บ้านนานะฮะขนมจีนน้ำยามอนซ่อนผ้าโอ้โหแล้วก็ยังมีงานเพลงดังอีกหลายเพลงเลยนะครับเจ้าของรางวัลเกียรติยศแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเพลงฝนเดือน6ปี 2514 เจ้าของฉายาเจ้าชายแห่งฤดูกาลนะครับรุ่งเพชร แหลมสิงห์สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยถ้าเจอ ใบหน้าอันหล่อเหลารุ่งเพชร แหลมสิงห์แสดงว่าท่านต้องรวย
โอ้โหนะฮะ
คุณพ่อคะปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณพ่อ
ปัจจุบันนั่นเลย71
โอ้โหยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
71แล้ว
ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่ออะไรครับพ่อ
เดิมผมเนี่ยชื่อเล่นๆก็ชื่อยวน
ครับ ชื่อยวน
ชื่อยวน
ยวน
ยอหญิงเนี่ยวอแหวนนั่น
ครับ
ยวน
ชื่อยวน
ชื่อยวนแล้วก็ใครๆก็เรียกยวนยวนยวน
คุณพ่อเป็นคนจังหวัด
ผมเป็นคนตำบลบางตะบูน
ครับ
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
โอ้บางตะบูนเกิดเป็นคนน้ำเค็ม
น้ำเค็มเนี่ยถึงได้ข่าวนี่ไงเนี่ยแค่ข่าวว่าเขาตั้งเยอะแยะใช่ไหม
เลยนะบางตะบูน นะฮะ มีคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรกันครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็อย่างนี้ มีจากป่าจากที่มาเย็บเนี่ยจาก
อ๋อที่เขามุงหลังคานะครับ
ไอ้ที่มุงหลังคานั่นละ
ค่ะ
จากตั้ง 40-50 กว่าไร่
อู้
จากปี
ครับ
นึงตัดครั้งนึงปีตัดครั้งนึงปีตัดครั้งนะครับเอามาเย็บเราขาย
ครับ อืม
ก็มาซื้อไปมุงบ้านมุงหลังคา
ครับ
ครับ
ก็คือธุรกิจที่บ้านในยุคนั้น
ครับบ้านผมก็อย่างนี้เนี่ยบ้านผมก็มีพี่น้อง3
ครับ
คนนะ
ครับ
ผู้ชายพี่ยอง
ฮะ
แล้วนี่ยวน
คนกลาง
คนแล้วคนเล็กสายัน
สายยาธรรมชื่อ
ยองยวนยันนี่ยวน
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวนี้พี่น้องเสียไปแล้ว
ครับ
อ๋อก็เหลือคุณพ่อคนเดียว
ครับคนเล็กก็มาคนเล็กก็คือแดนไพลูกเพชรคนเล็ก
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ที่มันลองฝันถึงสุรพลคน
อ่า
อ
ดัง
อ่าอ่าฮะ
ืม
ไม่รักไม่ใครไม่เป็นไรแล้วการดาถึงเธอไม่ปรารถนาแล้ว
อืม แดนไพรลูกเพชร
นะแดนไพลูกเพชรเสียไปแล้ว
น้องชาย
ครับ
ชีวิตคุณพ่อตอนเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นแหละก็ช่วยพ่อแม่ทำงานเย็บจากมั่งอะไรต่ออะไรพวกนั้น
อ่า
แล้วก็ถึงเช้าก็ไปเรียน
อ๋อค่ะ
ครับ
ไปเรียนแล้วก็กลับมาช่วยพ่อแม่เย็บจากอะไรเงี้ย พอมีลูกชาย3
อืม
คนที่นี่อย่างว่าเนี่ยนะ
ครับคุณพ่อเรียนจบชั้นอะไรครับสูงสุด
อยู่ที่นั่นจบป.4 ที่โรงเรียนบ้านบางสะแพรกนะ
ช่วงที่เรียนที่บ้านเนี่ยที่บ้าน
พอเรียนกำลังเรีย
มีวีรกรรมอะไรที่แบบ
นป .4 อะไร
อ่ามีวีรกรรมอะไร
ก็ไม่มีอะไรแล้วเย็บจากขาย
ครับ ฮะ
แล้วก็พายเรือเล่นมั่งร้องเพลงอะไรต่ออะไรมั่งอะไรแบบนั้นอะไร
อืม ครับ
พอจบป.4 ที่นั่นนะโรงเรียนบ้านบางสะแพรกก็จะไปเรียนที่
ครับ
จะไปเรียนม.1 กับเขา พ่อแม่ก็บอกยวนเอ้ย
อืม ครับ
จะไปเรียนอะไรในนี้ไม่มีใครเขาเรียนกันเลยตำบลบางตะบูนไม่มีใครเขาเรียนหรอก
อืม
เรียนไม่จบหรอกลูก
ครับ
เองเรียนไม่เก่ง
ฮะ
และพ่อกับแม่ก็ไม่มีตังค์ด้วย
อ่า
เอานะแม่ ยังไงไปเรียนสักปี
ครับ
ถ้าไม่ได้เรื่องก็กลับก็เอานี่แหละตอนนี้ตอนเรียนปีนะโยนด้วย
ครับ
ตอนเรียนปีเดียวนี่แหละมันสำคัญถ้าเรียนไม่จบก็อายเขานะว่าอ้าวขอปีเดียว
ฮะ อ่า ครับ
แม่ไม่ต้องอายปีเดียว
ฮะ
แล้วเข้าไปเรียนเลย
อ่า
เข้าไปเรียนม.1 ที่โรงเรียนศึกษาปัญญาเลย
ครับ
อืมค่ะ
รุ่นเดียวกับกังวานไพก็นั่นน่ะ
อืมครับ
กังวานไพก็เรียนด้วยแต่เขาเด็กกับเรา3
ครับ
ปี
ฮะ
เขาเด็กในเมืองนี่เราเด็กบ้านนอกเราเด็กบ้านนอกไปเรียนอยู่ชั้นสุดท้ายเลย
อืม อืม
ชั้นสุดท้าย อยู่ห้องจอเลยชั้นสุดท้ายกอไก่ขอไข่ไปเนี่ยอยู่ห้องจอเลย
อ๋ออยู่บ๊วยห้องบ๊วยเลยอ่า
บวยห้องบวยเลยไปสุดท้ายเลย
ครับ
ทีนี้ทางโรงเรียนนี่เขาตั้งใหม่โรงเรียนศึกษาปัญญานี่ตั้งใหม่
ครับ
เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนศึกษาปัญญาเลย
ฮะ
อ๋อท่านอาจารย์พดุงพาธิทินนะอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่า เอา นักเรียนทั้งหมด800กว่าคนเนี่ย
ครับ
ใครมีความสามารถอะไรบ้าง
อืม
ให้บอกมาให้เขียนมาเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปรายงานบนเวที
อืม
ก็คนนู้นเขาก็รายงานว่าเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่เป็นนี่ผมรายงาน2 อย่าง
อ่ะคุณพ่อรายงานเป็นอะไรบ้าง
หนึ่ง รายงานตัว 2 อย่างหนึ่งต่อยมวย
อ่า ต่อยมวยอืม
สอง ตายลวด ตายลวดบนอากาศเลยตายลวด
ไต่ลวดสลิง
ไต่ลวด
โอ้ตายลวด
อืม
ตายลวดวิ่งบนลวดอะลวดเส้นเดียวลวดเส้นเดียวนี่แหละ
โอ้ ครับ
แล้วก็สามต่อยมวยแล้วร้องเพลง3 อย่างเลย
สามอย่างอืม
อ่าสามอย่าง
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์จะว่าอ้าวถึงเวลาอยู่แล้วร้องเพลงสิ ร้องเพลงสมัยนั้น ภาคอีสานเนี่ยคนเขาก็ดูถูกภาคอีสาน
ครับ
ผมเลยร้องเพลง ภาคอีสานเลย
เพลงอะไรครับพ่อครับ
อีสานครวน
อีสานครวนอืม
โอ้สมัยนั้นก็โอ้ยไอ้เซียว
อีส
มาจากอีสานเขาเรียกเซียวนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แหมเราเคืองเลยแต่ว่าเราไม่ใช่อีสานเราแต่ว่าเราเคืองแทนเพื่อนเลยเอาอยู่ไหนลองร้องที่
ครับ
เดี๋ยวเพื่อจะได้ถ้าได้ทีหนึ่งจะตั้งวงให้เลยเพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรโรงเรียนยังไม่มีอะไรเลย
ครูใหญ่บอกว่าเดี๋ยวถ้าร้องดีจะตั้งวง
ตั้งวงให้พวกเราเล่นเลยใครเป็นนักดนตรีใครเป็นนักร้องก็ว่ากันไป
อืม ครับ อ่า
แล้วสรุปว่าคุณพ่อได้ร้องไหมคะ
โอ้ได้ร้องสิได้ร้องดิ
ครับ
คุณพ่อร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ย อีสานควรนะ
อีสานครวญค่ะ
ครับ
ผมลาวข้าวเหนียวบักเสียวเมืองไทย เกิดมาแล้วแฟนจะทำใจ ใครๆก็ย้ำน้ำหน้า เกิดมาทั้งที ก็มีแต่คนด่าว่า เรียกไอ้ลาวข้าวเหนียวขี้ข้า กินปลาร้าไม่อยากล้างมือ
โอ้โหเพลง
เนี่ยครับแล้วอันนี้เพลงนี้ดีมากเลยแล้วโอ้โห
ฮะ อ่าอีสานครวน
และหลังจากนั้น
ครับ
บอกครูครับเอาเพลงงั้นเอาอีกเพลงยวนเขาเอาอีกเพลง
อืม
จรกาแพรัก
จรกาแพ้รัก
เพราะว่ามันสมกับตัวเราไงตัวเราหล่อหล่อเหมือนจรกาไง
ตัวดำใช่ไหม <laughs> อ่า
ผมก็เอาเลย
ครับ
เดี๋ยวจะว่าไม่แน่วิ่งขึ้นไปนะถอด
ฮะ
แล้วอยู่จะทำไงถอดเสื้อเลยนะผมถอดเสื้อร้องเลยนะ ถอดเสื้อร้องนะ
อืม ครับ
ขึ้นเลย
ฮะ
จรกา อาภัพนักหนาเกิดมาชาตินี้ ทัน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 
อืม
รูปร่างอัปรักษ์ ช้ำนักไรศักดิ์ศรี ชั่วชาตินี้ใครช้ำเท่าจรกา
อืมจรกาครูใหญ่ฟังสองเพลงนี้แล้วยังไงฮะชอบเลยอืม
ชอบเลยชอบเลยเอาลงมาลงมาลงมาเอาอย่างนี้
ครับ
เฮ้ยพวกเราได้นักร้องคนแล้วเว้ยก็ว่าอะไรอาจารย์ใหญ่
อืมครับครับ
ใหญ่ก็นั่งฟังเอาอะไร
ฮะ
เอาไปตายลวดอีกวิ่งบนลวดบุเลยโอ้
โอ้แล้วไปฝึกยังไงฮะวิ่งวิ่งบนลวดเนี่ยฮะ
ฮะ วิ่งบนลวดเส้นเดียวนะ
อ่า
30-40 เมตรได้วิ่งอะ <laughs> ผมได้
แล้ว ว่าพ่อไปฝึกยังไงอ่ะมันทำไมถึงได้ตายได้
ก็ ไปอยู่บ้านอ่ะอยู่ที่บ้านบางสะแพรกกันนะอยู่บ้านบางตะบูนะ
ครับ ครับ
ไอ้มันข้ามแม่น้ำอย่างนี้นะ
ฮะ
คล้ายๆกับว่ามันมีไอ้ไม้อ่ะ
เขาเรียกพระองค์นะองค์หน้า
ข้ามฝั่งนู้นไปไกลไง
อ่า
เราวิ่งบนน้ำไงจึ๊ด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 เคยนะเอ๊ะสงสัยเราจะตายลวดได้เว้ยสมัครตายลวดดีกว่า
อืม
ได้ที่หนึ่งเลย
ก็เลยทดสอบตอนนั้นน่ะนะคะ
ได้เลย
โอ้โห
โอ้ไม้ไผ่กับลวดนี่มัน
ต่าง
ห่าง
เส้น
กันนะ
กันเยอะโอ้โหเนี่ย
ต่างกันเยอะเลยฮะ
โอ้วิ่งจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอาจารย์ว่าโอ้โหยอดเลยต่อยมวยอีก3 อย่าง
อืม ต่อยมวยอืม
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะได้หมดเลย
ครับ
ได้ผลได้ผลอาจารย์ใหญ่
อืม
อืม
บอกเอ้าโยนเอาเลยเอาทั้ง3อย่างกันไปนะฮะ
ครับ
เผื่อเขาโรงเรียนไหนต่อยมวยก็ต่อยกับเขา
อืม
โรงเรียนไหนที่ก็ตายลวดเราก็ไปตายกับเขา
อ่า
โรงเรียนนั้นเขาจะ บ้านไหนเขาจะหาดนตรี
ครับ
ไปงานกินเลี้ยงงานวันเกิดงานอะไรก็
อ่าอ่า
คุม
อืม
วงของเราไปเล่น
ครับ
เอาเงินทั้งหมดถึงว่าวันเนี้ยสมัยนั้นนะ อย่างแพงเขาหาเท่าไหร่นะ 2,000
2,000
2,000 ลูก
ก็คือวงโรงเรียนนี่แหละ
งานวงโรงเรียน 2,000 2,500 อาจารย์ใหญ่เขาตกลงกันเองอะ
2,000 อืม ครับ
เอาเราก็ไป
ฮะ
7-8 คน
ก็คือวงดนตรีนี่ก็เราก็เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษา
นั่นละเนี่ยก็
แล้วตอนนั้นพ่อพักยังไงครับเพราะว่าต้องวิ่งไปกลับบ้านที่บางตะบูนกลับมายังไงล่ะฮะ
ไม่ไป มาอยู่วัด
อ๋อไปอยู่วัดที่เรียนมัธยมนี่คืออยู่วัด
อยู่วัดลาดในเมือง อยู่วัดเช้าก็ไปถือปิ่นโตตามพ่อ
อืม ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยพอหลวงพ่อฉันข้าวเครื่องเสร็จเรียบร้อยกินข้าวแล้วก็ไปเรียน
ฮะ อืม
กลางวันก็กลับมากินข้าวที่วัด
ครับก็คือไม่ได้ไปกลับก็คือกลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านนอกไม่ได้กลับ
อืม
หลังจากที่คุณพ่อเรียนจบม.6 จากศึกษาปัญญาแล้วเนี่ยค่ะคุณพ่อไปยังไงต่อคะ
อ๋อ ไปเลยจบพับก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนปริยัติรังสรรค์ม .7 ม .7 สมัย
เป็นม .7 อ๋อค่ะ
ไปต่อม .7
นั้นเขาเรียกม .7 นะ
ค่ะ
ม.7
ไกลกันไหมระยะทางกับโรงเรียนไม่จบม
ไม่ไกลเท่าไหร่เราไม่ไกลแต่ก็อยู่วัดเดิมนั่นแหละอยู่วัดเดิมนั่นแหละเดินเรียนไปอีก
ครับ ฮะ มาเรียนม.7 นอกจากจะเรียนแล้วยังมีทำกิจกรรมมีทำอะไรอีกไหมฮะตอนนั้น
ก็ที่ม.7 ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ครับ
ก็ใครมาจ้างร้องเพลงก็เอาเงินให้โรงเรียนเท่านั้นเอง
ฮะ อืมครับ
หลังจากนั้นพอจบม.7 ปริยัติปั๊บนะ
ครับ
ไปเลย
ฮะ
ไปโรงเรียนพรหมานุสรณ์ประจำจังหวัดเพชรบุรีเลยไปเรียนม.8 ที่นั่น
ไปต่ออีกไปต่อม 8
ต่อม 8
ป.8 ที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์ประจำจังหวัดเพชรบุรีเลย
อืม ครับ
อืม
ที่ม 8นี่มีวีรกรรมอะไรอีกไหมฮะ
ม.8 เล่นแหมนักกล้ามนักมวยแล้วโอ้โหได้ใช้งานรุ่นเล็กนะจะบอกให้
อืม โอ้ได้ประกวดชายงามด้วยเหรอฮะ
น่ากลัวใช้งานรุ่นเล็กเลย
โอ้โห ฮะ
นี่ถ้ารุ่นใหญ่กับพี่แล
ครับ
ประสิทธิพรเนี่ยเป็นดินนี่เป็นหัวหน้าป่าไม้
อืม ครับ
เกษียณแล้ว
ฮะ
แต่ว่าถ้ารุ่นเล็กรุ่งเพชร แหลมสิงห์
อืมประกวดเคยประ
รุ่นเล็กชายงามรุ่นเล็ก
ครับ
นั่นแหละ
เป็นชายงามแล้วยังร้องเพลงอยู่ไหมคะคุณพ่อ
ร้อง
อืม
เดี๋ยวก็มีคนมาหาจ้างไปนู่นจ้างไปนี่จ้างไปนี่
อืม
ครับ
แต่ส่วนมากอะ เราจะบอกว่า เขาจะบอกว่าเอาไปส่วนตัว เพราะ
อ๋อไม่ได้เอาวงไป
วงเราอยู่ที่ศึกษาปัญญานี่ไง
อืม ครับ
วงเราอยู่ที่โรงเรียนเก่า
อ่า
นะพอจ้างส่วนตัวแล้วอ้าวไป แต่ว่าเราก็ได้มา 1,000 2,000 500นะเอามาให้อาจารย์ใหญ่
ครับ อ่าครับ
ศึกษาปัญญา เพราะว่า วงเราอยู่นี่ไงเดี๋ยวเราต้องกลับมาหาวง
ครับ ครับ
ว่างั้น
ตอนนั้นมีชื่อไหมฮะคนรู้จักเราที่เป็นนัก้ร้องเนี่ยชื่อว่าอะไร
โอ ย เฮ้ยไอ้จระกามาแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้จระกา
ไอ้ชลคาอืม
พอเดินผ่านแล้วเฮ้ยจระกาว่างั้น
อ่า
เราก็ช่างมาแต่เรียน
ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะอ่า
ไม่ก็แสดงว่าเราดังสิแล้วรูปหล่อไง
ดัง <laughs> เป็นชายงามด้วยจรกาด้วย
อืม อืม
เฮ้อแขนนี่มันเริ่มล่าเลยแหละ
ครับ แล้วตอนนั้นมีการเริ่มที่จะใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องอย่างตอนนั้นร้องเพลง
อยากจะเป็นนักร้องจังเลยอยากจะเป็นนักร้องเลยก็ได้ยินข่าว
อืม ครับ
อยู่ๆมาได้ยินข่าวว่า เฮ้ยพยงมุกดาเขา ประกวดนักร้องนี่หว่า
อืมฟังมาจากไหน
เขาบอกว่าประกวดมาแล้วปีเศษแล้ว
โอ้
วันนี้
ครับ
ที่วิทยุพลหนึ่งนะ
อ๋อฟังวิทยุ
กองบัญชาการพลหนึ่งอะ
ครับ
เขาบอกว่า พยงมุกดา มีนักร้องทั้งหมด57คน ที่ประกวดมาแล้วทั้งหมด 7-8 ปีแล้ว
ครับ
ยังมีนักร้องอีก57คน
อืม
วันนี้จะชิงชนะเลิศ
ครับ
พอได้ยินเสียงพับผมก็ ไปชวนไอ้แดงเลยไอ้แดงเพื่อนกันไอ้แดงนี่ร้องเพลงทูน
อืม ครับ
ไอ้แดงมันขาวหล่อร้องเพลงทูนนะโอ้ร้องแจ๋วเลยนะ
อืม ครับ
เฮ้ยแดงไปเว้ย พยงมุกดาเขา ประกวดร้องเพลง
ตอนนั้นเคยเข้ากรุงเทพไหมครับชวนกันไปไม่อ่า
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยทีนี้ไอ้แดงว่าเฮ้ยมึงมีตังค์เท่าไหร่
ครับ อ่า
กูมี40 บาท
40 บาท
เฮ้ย
ครับ
ไอ้แดงมึงมีเท่าไหร่กูมี
ฮะ
30เอา 2 คนพอ
70ละสองคน
น่าไปแล้วไปถึงที่พลหนึ่งโอ้ทำไมคนเยอะแยะมากมายเลยเนอะคนมาฟังตัดสินร้องเพลงกันวันนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ไปถึงก็ ครูพยงมุกดาครูประดิษฐ์อุตมัง
อืม
แต่ตลกเขานะผมว่าครูครับสวัสดีครับ
ครับ
มาไม่ดำเรียกนะ บอกผมจะมาประกวดร้องเพลงเฮ้ย
<laughs>
เขาไม่รับแล้ว โอ้โหเขารับตั้ง
อืม เขารับมานานแล้วเลย
3-4 ปีแล้วนายจะมาฉวยโอกาสอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า
บอกครูครับผมอย่างนี้ผมอยู่เพชรบุรี
อืมครับ
เอาค่าสมัครเท่าไหร่ไม่เอาค่าสมัครไม่เอาเป็นผิดระเบียบ
ครับ
ไม่เอากลับเลยไอ้แดงเอาซะ ผมให้10 บาทไอ้แดงว่าให้10ผมให้10 บาท
<laughs> ฮะ
ให้ผมร้องเที่ยวเดียวแล้วกลับบ้านเลย
ครับ
ขอโชว์หน่อยนะ
อ๋อ
ประดิษฐ์อุตมังว่าพี่ยง
ฮะ
โยงให้มันเถอะสงสารมันให้มันเถอะ ให้ไอ้ดำเอาไอ้ดำมึงเลย มึงร้องคนที่ เขา57นะ
ครับ
ไอ้แดง
ครับ
58คนสุดท้าย 59ไอ้ดำมึงร้องคนสุดท้ายกันเลยกัน
อ่า ครับ
ร้องแล้วก็กลับบ้านเลยนะมึงไม่ดึงไม่ได้
อืมอ๋อขึ้นโชว์อย่างเดียวอ่า
นะ ขึ้นโชว์อย่างเดียวนะเขาร้องกันไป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 เราก็
ครับ
มึงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเจอดีแล้วพอร้องพับพอแดงร้องเพลงทูนแล้ว
ครับเสียงเหมือนด้วยอ่า
เสียงดูเบาแววมาเหมือนตัวโอ้โหร้องดีมาก
ครับ
แต่พับผมร้องนะ ผมลาวข้าวเหนียวบักเสียวเมืองไทย
ฮะ อ่า ฮะ
เกิดมาแล้วแสนจะช้ำใจแล้วหลังจากนั้นข่าวพระวิหารก็หลังดังนะ
ครับ
ของพระวิหารกำลังเสียข่าวพระวิหารใหม่ๆนะ
อืม
ข่าวพระวิหารโบราณวัตถุแห่งนี้ ขอเชิญน้องพี่โปรดจงมีความสนใจเนี่ยพอร้องเพลงเสร็จพับ บอกครูผมกลับนะเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับ
อ่า
แน่
อ่า
ไม่กลับไม่ได้เพราะว่า นี่มันบ่าย 2 โมงแล้วนะครูนะเพราะว่า
อ่า
รถเที่ยวสุดท้าย4 โมงเย็นนะ
อ๋อเดี๋ยวจะไม่มีรถกลับเพชรบุรีอืม
ไม่มีรถกลับที่สุดท้าย4 โมงแล้วผมไม่มีที่นอนพยงว่าเฮ้ยไอ้ดำเดี๋ยวกูให้มึงร้องอีกทีถ้าไม่มีที่นอนมึงก็นอนกับหมากูก็ได้
อ่า
นอนตรงไหนครับก็ใต้ถุนกูไงใต้ถุนบ้านกูนะ
<laughs> อ่า
หลังจากนั้นก็ประกวดกันไปประกวดกันไปประกวดกันไปพอเราประกวดพับเสร็จเรียบร้อยอย่างที่ว่านะ
อืม ครับ
จะไปตัดสินที่โรงภาพยนตร์เฉลิมเกียรติครูครับงั้นผมกลับก่อนดีกว่า
อืมเดี๋ยวไปกลัวไม่มีรถกลับบ้านอืม
ไม่แล้วตังค์จะหมดแล้วด้วย
อ่า
เอาท่านั้นมึงไปร้องเพลงโชว์ให้กูหน่อยแต่ดำไป
ครับ
พอร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ร้องคนสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ร้องเหมือนเดิมคนสุดท้ายอ่ะ
ฮะ
ทีนี้ร้องไอ้นั่นด้วยร้องเขาพระวิหารด้วย โอ้โหที่หนึ่ง
อืม อ่า
วสันต์จันเปล่งผมมาเปลี่ยนชื่อตอนนั้นแล้ววสันต์จันเปล่งโอ้โห
อืมหื ม ครับ
คนมันโยนกระป๋องนะเคยเห็นกระป๋องนมไหมสมัยก่อนนะเขาใส่โอเลี้ยงแล้วมันมีสาย
ฮะ อ่าอ่า อ๋อมีฝาแล้วก็มีเชือกห้อยอ่า
นั่นแหละ มันเอากระป๋องนมเข้าไปกินไอ้กาแฟกันไงกินกาแฟกินโอเลี้ยงกันโอ้โหมันเฟี้ยงนี่พุ่ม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 นี่มันไม่หยุดเลยครูพยงมุ
อ่าครับ ทำไมฮะทำไม
เฟี้ยงทำไมคะ
รักเฮ้ยมันดีใจไง
ทำไม อ๋อ
อ๋อ
บอกว่าวสันต์จันเปล่งได้ที่หนึ่งอ่ะโอ้โหมันโหโหไม่หยุดเลยโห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 
อืม ตอนนั้นพอครูเขาตัดสินแล้ว
ตัดสินแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ
ยังไงต่อครับ
ไอ้ดำ เอาอย่างนี้ข้ารับเองอยู่วง
อืมครูพยงบอกว่า
ข้ารับเองอยู่วงนะดำนะ
รับเราอยู่วง ในขณะที่ประกวดแล้วก็ไปอยู่วงครูพยงมุกดาตอนนั้นพ่อเรียนจบหรือยังฮะ
ก็ที่จริงมันใกล้จะจบแหละจบนี่พับ
ครับ
ก็ อยากจะเดินทางไปสอบ
ไปสอบ
นักเรียนสิบนะ
สอบในสิบอืม
เขาประกาศเลย
ครับอ่ะแล้วไปสอบในสิบนี่ไม่อยากเป็นนักร้องเลยเหรอฮะไปประกวดไปอุตส่าห์ได้รางวัลชนะเลิศ
ไม่ ในเมื่อเราจบมา8แล้วไง
ครับ
เราก็อยากไปเป็นนักเรียนสิบเข้ามั่ง
อืม
ก็ไปเลยเข้าไปเลย
ครับ
ไปสอบเลย
ผลสอบเป็นอย่างไรบ้างครับเราสอบ
ทีนี้สบายเลย
ครับ
ที่แรกตกมาเรื่อยๆใช่ไหมปีที่แล้ว
ฮะ ครับ
ปี05ก็เตะปูนมาปีแล้วปี 06ไปสอบพับ
อืม ครับ
ไปดูผลสอบดู
อืมฮะ
ได้ที่14แห่งประเทศไทย
ได้ที่14โอ้โห
ที่ เขาเอาที่1 ถึงที่25ไว้เหล่าแพทย์หมด
ครับ
เหล่าแพทย์
เราก็ต้องมาอยู่เหล่าแพทย์ด้วยนะเราติดอันดับที่ 14
เหล่าแพทย์เราอยู่เหล่าแพทย์โอ้โหเตะหน้าดูเลย <laughs> สบายแล้วแก
นะฮะ เอาแล้วคุณผู้ชมครับจากลูกน้ำเค็มนะฮะลูกชาวประมงที่มีอาชีพตัดจากเย็บจาก
เก่งไหมนะ
นะฮะลมลุกคลุกคลานนะฮะเรียนจบชั้นป
<laughs>
.4 จากจบชั้นป .4 ก็ไปอยู่จาก บ้านก็เข้าในตัวเมือง
ครับ
เพื่อที่จะไปเรียนชั้นมัธยมศึกษาแล้วก็ไปอาศัยอยู่วัดจนกระทั่งมีโอกาสได้เรียนต่อจนจบชั้นม .8 นะครับแล้วก็ไปประกวดร้องเพลงกับวงครูพยงมุกดานะฮะแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
ชนะ
ได้รางวัลชนะเลิศนะฮะได้อยู่ในวงครูพยงมุกดานะครับแต่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดอย่างไรถึงได้ไปสอบใน10แล้วก็ผลปรากฏว่าสอบและติดอันดับที่14 ของประเทศไทยด้วยนะครับฉะนั้นเส้นทางต่อไปในการเป็นครับ
ชนะเลิศ แห่งประเทศไทย ครับ นี่ แล้วได้อยู่เราแพทย์ด้วยนะ
อยู่เหล่าแพทย์ด้วยโอ้โหตอนนั้น เก๊กหน้าดูเลยนะเส้นทางการเป็นนักร้องของพ่อรุ่งเพชร
แจ๋ว
แหลมสิงห์จะเป็นอย่างไรนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
พอไปให้ดูพับ
อืม
รุ่งเพชร แหลมสิงห์
อ้าว
อ้าวครู
อ้าว
อ้าวทำไมไม่ใช่แหลมต้นแล้วครูก็เดี๋ยว
ครับ
ท่านชอบทำนี้นะเดี๋ยว
อ่าฮะ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่